สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้มาพบพ่อแม่น้องดาคือเก่าพี่น้องแม่น้องดาอยู่หน้าได้อพี่น้องเด้อ <laughs> อยู่หน้าแม่น้องดามันนอนหน้าหนึ่งคืนแล้วพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้มันหนาหน้านะพี่น้องแม่น้องดาก็เลยต้องได้มาเพราะว่าสิเที่ยวไปเที่ยวมามันก็บ่ไหวพี่น้องค่ะน้ำน้ำมันมันหลายบาท แม่น้องดาน้อยๆแม่น้องดาซอยยังบ่ได้กะ พอได้มาหนึ่งเขาพี่น้องพอได้มาหนึ่งเขาล้างถ้วยให้เพิ่นก็ยังดีนะพี่น้องเนาะ ถึงเฮาสิดำหน้าแบบแม่น้องดาก็ดำได้อยู่พี่น้องดำได้ก็บ่บ่หลายเพราะว่าขามันก็บ่เป็นใจพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แม่น้องดาเป็นหยังแม่น้องดาถึงจะมา ปิดเปิดคลิปพี่น้องเพราะว่าเมื่อคืนนี้แม่น้องดามานอนพี่น้องแล้วแม่น้องดาฝันพี่น้อง ฝันเห็นพ่อพ่อแม่น้องดาน่ะตายไปตั้งโอ้ยหลายหลายปีแล้วพี่น้องเพิ่นพ่อแม่น้องดาน่ะตายตั้งแต่ปีห้าแปดแล้วพี่น้องห้าแปดห้าเก้าอะไรพ่อตายนะพี่น้อง พ่อแม่น้องดาเสียไปแล้วพี่น้องตอนนี้หน้าแม่น้องดาก็เป็นหน้าป่าพี่น้องหน้าข้างหลังมีแต่ป่าพี่น้องเลย ข้างหลังมีแต่ป่า ป่าแล้วก็เป็นห้วยพี่น้องเป็นห้วยเป็นเป็นห้วยเป็นหนองไปเรื่อยๆพี่น้องพี่น้องวันนี้ ความเป็นหน้าป่าหน้าดงนะพี่น้องเอามาเรามาพูดถึงความฝันแม่น้องดาพี่น้องแม่น้องดาฝันเห็นพ่อพี่น้อง ฝันเห็นแล้ว ในความฝันพี่น้องในความฝันนะ ในความฝันเพิ่นเพิ่นก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเพิ่นก็ นั่งจักตอกพี่น้องพี่น้องรู้จักเนาะว่าจักตอกมัดกาพี่น้องเพิ่น จักตอกมัดกาก็นั่งก็ก็เว้าก็เลยนั่ง นั่งเว้านั่งหยังกับเพิ่นนะพี่น้องแต่ว่าเพิ่น ก็เป็นคนปกติคือเฮาได้พี่น้องบ่แม่นว่าสิเป็นหน้าเละหน้าหยังมาบ่แม่นพี่น้องเพิ่นก็เป็นคนปกติคือเฮานี่แหละพี่น้อง เพิ่นก็นั่งแกกตอกเพิ่นก็แม่แม่ดากับเพิ่นก็ถามไถ่กันว่าโอ้ อ่านไปจังได๋มาจังได๋คือบ่คือบ่เห็นหน้ากันแต่เฮิงนะพี่น้องความฝันในความฝันน่ะพี่น้องก็ยังคุยพูดคุยกัน บัดนี้แล้วพี่น้องพอเว้าไปมาเพิ่นเลยบอกว่าโอ๊ยเลขก็ออกอายุกูคักเนาะ เลขเลขเลขลูกงวดที่แล้วเลขออกอายุกูคักเนาะสี่หกเพิ่นว่ากูอายุหกสิบสี่เลขเพิ่นออกสี่หกเพิ่นว่าพี่น้อง แม่แม่น้องดาก็เลยถามในความฝันนะพี่น้องเลยถามว่าเอ้า งวดที่แล้วเจ้าบ่เห็นมาเข้าความบ่บ่บ่เห็นนั่นมาบอกลูก โอ้ยงวดนี้แหละสิบอก เสียดายเด้เพิ่นว่ามาบอกบ่ทันเพิ่นว่าพี่น้องขี่รถแหละตกรถแล้ววะ มามามาบ่ฮอดแล้วว่ามาบ่ฮอดลูกแล้วตกรถรถน้ำมันเบิดแหละบ่ได้มาฮอดบ่ฮอดลูก อันนี้ก็ขี่รถมาแหละ มาขอขึ้นรถเข้าต่อต่อนึงพุ่นเลยน้องมาขึ้นอีกต่อนึงแล้วว่าขี่รถหลายต่อกว่าสิมาหาลูกหาเมียได้แล้วว่ามันไกลแล้วว่านะพี่น้องในความฝันนะ เพิ่นว่าเสียดายเด้ออกออกคักออกแน่แต่ออกหกสี่เพิ่นว่าพี่น้อง ก็เลยถามโอ้บ่ต้องเสียใจดอกนะเอางวดนี้แหละเลยว่าเอามางวดนี้ ในในความฝันพี่น้องแมงดากับฝันแบบบ่ได้หลายพี่น้องก็ฝันส่ำนี้แหละเพิ่นก็เลยบอกเลขพี่น้องแบบบอกเลขแมงดาเพิ่นบอกเลขสามศูนย์พี่น้องเลขเพิ่นบ่ได้หลายหางพี่น้องเลขสามศูนย์ตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง เลขเพิ่นนะ เลขเพิ่นบ่แม่นหลายหางเด้อพี่น้องเลขแค่ เพิ่นบอกว่าเอ้าแต่อายุของเพิ่นออกไปแล้วเด้อพี่น้องเด้ออายุเพิ่นอายุเพิ่นหกสิบสี่พี่น้อง อายุพ่อหกสิบสี่ เดี๋ยวมันออกไปแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเขียนไว้เผื่อเผื่อ เอฟ ซี ว่าโอ้ยแต่มันออกมันออกสี่หกนะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าโอ้ยจะเสียใจเพิ่นงวดที่แล้วเสียดายพอตกรถมาบ่ฮอดลูกฮอดเมียเพิ่นว่าพี่น้องที่มาบอกเลขก็มาบ่ฮอดตกรถมาแล้วมาบ่ฮอด แต่ว่าก็เลยบ่ต้องเสียใจงวดนี้เอาไหมพี่น้อง งวดนี้วันที่สิบหกพี่น้องอันนี้ก็ความฝันเด้อพี่น้องเด้ออันยังก็บ่แน่นอนเพราะว่าแม่น้องดาก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดพี่น้องอันนี้แค่ฝันพี่น้องฝันแล้วก็อยากเล่าให้ เอฟ ซี ฟังเผื่อมันเป็นโชคเป็นลาภนะพี่น้องสิเสียงดังในจักหน่อยเด้อพี่น้องเพิ่นไถนาใกล้ๆเถียงนานี่พี่น้องเพิ่นเรียกว่าญาติพี่น้องแม่น้องดามาซอยดำนานะพี่น้องเพิ่นแล้วแล้วก็สิพากัน มาซอยแบบนี้พี่น้องบ้านแม่น้องดาเป็นแบบนี้บ่ได้จ้างบ่ได้หยังเด้อพี่น้องก็มาซอยกัน หน้าผู้นี้แล้วก็ไปต่อหน้าผู้นั้นแบบนี้คล้ายๆลงแขกกันนะพี่น้องบ้านแม่น้องดายัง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 สมัยนี้พี่น้องเด้อบางคนเพิ่นก็จ้างอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าแม่น้องดาบ่มีเงินพี่น้องก็บ่ได้จ้างพี่น้องก็มาซอยกันพี่น้อง เอาสรุปเลขของพ่อแม่น้องณดานะคะ สรุปเลขของพ่อแม่พ่อน้องณดาบอกเลขพี่น้อง แม่น้องณดามานอนนาฝันเห็นพ่อพี่น้องฝันเห็นพ่อ พอบอกเลขพี่น้องบอลบอกสามศูนย์ศูนย์สามตัวเดียวหางเดียวพี่น้องส่วนส่วนหกสี่เป็นอายุของพ่อแม่น้องดาที่ตายไปแล้วพี่น้องเด้อ อันนี้ก็มันก็แค่ความฝันพี่น้องแม่น้องดากะ บ่รู้ว่าเลขสิออกบ่ออกพี่น้องอยากอันนี้ก็ยังว่าให้เป็นแนวทางอยากให้ เอฟ ซี เบิ่งพี่น้อง บ่แน่บ่นอนพี่น้องเนาะมักกะจัดบ่มักกะบ่อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเลขก็มีเข้ามีหลุดพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเลขสิออกสามศูนย์เด้องวดนี้พี่น้องสามศูนย์ศูนย์สามส่วนหกสี่จะเป็นอายุของพ่อแม่น้องณดาเด้อจ้ะแคปหน้าจอไว้พี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งบ่มีผู้ใดรู้เลขสิออกตัวใดพี่น้อง แม้กระทั่งแม่น้องณดากะ เป็นกระสือนำเสนอพี่น้องฝันจังใดแม่น้องดาก็มาเล่าสู่ฟัง อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเลขก็มีเข้ามีหลุดพี่น้อง แม่น้องดาก็ ฝันจังใดก็มาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังพี่น้องมักกะจัดบ่มักกะเบิ่งเป็นการบันเทิงหรือมาเบิ่งเป็นกำลังใจให้แม่น้องณดาเด้อจ้ะ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆที่ให้การติดตามพี่น้องว่าแต่แม่น้องดาลงคลิปได้เพิ่นก็เบิ่งให้ พี่น้อง บ่ได้ฝันเห็นพ่อนานนี่เด้พี่น้องบ่แน่พ่อเพิ่นอาจจะมาให้โชคให้ลาภแม่น้องณดาก็ได้พี่น้อง ชมบรรยากาศดำนาไปนำพี่น้องญาติพี่น้องเพิ่นมาซอยดำนาพี่น้องนะเด็กน้อยผู้ใหญ่ผู้น้อยพี่น้องนี่บ้านแนวน้อยยังได้เห็นบ่พี่น้องนี่น้อยเพิ่นก็ดำนาได้พี่น้อง ดำนาเพิ่นก็ดำไห้ดำนาพี่น้องผู้ใหญ่บ่ขึ้นเพิ่นก็บ่ขึ้นได้เด็กน้อยก็ได้พี่น้องนี่เบิ่งเอาพี่น้องทางนั้นก็ไถนาพี่น้องพุ่นนะ ทางนั้นก็ไถนา บรรยากาศพี่น้อง มีแต่ญาติพี่น้องนี่พี่น้องมาซอยกัน ผู้ใดแล้วผู้นั้นก็มาผู้นี้แล้วผู้นั้นก็มาพี่น้อง แล้วแล้วหน้าแม่น้องดาก็ต้องไปต่อหน้าเพิ่นอีกหน้าผู้นั้นผู้ใดบ่แล้วก็ไปอีกพี่น้องแบบนี้ เด้อบรรยากาศ นี่ก็ไทยทำนาได้พี่น้องเด้อ ทำนาอีกแล้วพี่น้องรวมญาติอีกเออเมื่อ เมื่อที่สามเลยเด้อพี่น้องเนี่ย
เออคือเป็นสาม
ทางขาดทางไถเต็มอยู่พี่น้องเนี่ย
สามอัน
แต่มันบ่ค่อยแดดพี่น้อง
สีชมพูกับสีฟ้าอ้วนจะเอาตัวไหน
อากาศบ่ค่อยแดด บรรยากาศดีพี่น้องมื้อนี้บ่แดด
ไม่ให้เข้า
น้ำกำลังไหลพี่น้องนะ
ไม่ให้ ไม่ให้ ไม่ให้
ฟังเนี่ย ฟังนี่นะพี่น้องฟังนี่ ดำแล้วพี่น้องนะ
เดี๋ยวเราก็ใส่แล้วเราก็ไม่เปียก
บรรยากาศพี่น้องเลยนี่ รถอีไถเป็นรถไถอีตอกแตกนี่พากันนางรถอีแตกๆมาพี่น้องนี่
ว่านไม่มีเหมือนพี่
นางรถแตกๆมาพี่น้อง โอ้ ทางพุ่นโลกาพี่น้องนะ
ว่าไม่มีวัน
สองเถาโลกาพี่น้องสองเถาโลกา หน้าแม่ของนาแม่บ้านแม่ของนาเป็นนาป่านาดงพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องมาซอยพี่น้อง
นี่จะให้อ้วน
เพิ่นแล้วแล้วเพิ่นก็มาซอยพี่น้องนะ
เอา
นี่คือบรรยากาศพี่น้อง
จะให้อ้วนกับพี่ดา มาแล้ว ใส่ให้นะ แพงอ่ะแป๊บแป๊บแป๊บ นี่หาหัวก่อน หนูหาหนูหาหนูเจอหนูหาแขน ที่หาหัวให้อ้วน แขนอยู่ไหนวะข้าง เฮ้ยแขนอยู่ไหนจะตายแล้วเนี่ย แขนอยู่นี่ ว่าเดี๋ยวพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวพี่ทำให้ก่อน
พอพอได้ลูกได้แสนหาน้ำหมูเตะ
ทอดเอาเมนูฉันนะ ให้น้อง
อากาศแดดแดดน้อยๆพี่น้องมันแดดบ่แห้งปานใด
ยังไม่มี
เนาะ
มา
ทางนี้พี่น้อง ทางนี้แม่ทางเป็นดำพี่น้องนะ
อย่า
ทางนี้ดำแล้วนะ
สวยจังเลยเดี๋ยวเอาตีนเข้า หมวกใส่ใส่หมวก
บรรยากาศ
มันไม่ใส่หนูร้อน
นี่อันนี้คือบรรยากาศที่ พี่น้องเนี่ยอันนี้คือดำแล้วพี่น้องเนี่ย อันนี้คือได้ดำแล้วพี่น้องมันก็เป็นจะเป็นแบบประมาณนี้พี่น้อง
นี่ตัวตัวนี้นะ
เขาเนี่ยก็แปลกนะพี่น้องเนาะเวลาเขาดำลงไปแล้วมันเป็นต้นเขามันเคี้ยวเลยได้พี่น้อง <laughs>
เจ้าสาวคะจะไปไหนคะ เอาพี่เอาใส่ถุงมา มาไหนถุงเจ้าสาว โอเคดิไม่มีถุง พี่บอกไม่มีถุง อยู่วันนี้